สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Mob Battle นะฮะ แล้ววันนี้ก็จะเป็นการ Battle กันระหว่างแชมป์เก่าๆเลยนะฮะ อย่าง Spinosaurus นะครับ กับไดโนเสาร์ในช่วงยุคครีเทเชียสนะครับ ที่มีชื่อว่า Tyrannosaurus Rex นั่นเองนะครับ ซึ่ง Tyrannosaurus เนี่ยจะแปลว่ากิ้งก่าทรราชนั่นเองนะครับ โดยคำว่า Tyrant เนี่ยก็จะแปลว่าทรราชนั่นเองนะครับ โอเค ไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่ม Battle กันเลยดีกว่านะครับ โดยเจ้า Spinosaurus เนี่ยก็จะมีเลือดทั้งหมดนะครับ 86 นะฮะ แล้วก็มีเกราะอีก 10 ส่วน T-Rex เนี่ยก็จะมีเลือด 82 นะครับ เกราะอีก 3 ครึ่ง โอเค ซึ่งเจ้า T-Rex เอ้ย เดี๋ยว โอเค งั้นผมก็คงไม่ต้องทำอะไรมาก งั้นเราดูเลย โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับ ดูเหมือนว่าเจ้า Spinosaurus จะเปิดเลยนะครับ โอเค งั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากแล้ว ดูเหมือนจะเป็นศัตรูกัน <laughs> โอเค งั้นเรามาเริ่มแมตช์ต่อไปเลย โดยตานี้ผมจะให้ T-Rex สัก 2 ตัวแล้วกัน มา ลุมเลย ลุย โอเค อุ๊ย อุ๊ย เกาะ เอ้ย ไม่ใช่เกาะ <laughs> สนามฉัน <laughs> my god โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยมาซ่อม โอเค เข้าไปแล้วหนึ่ง ตายไหม ติดไหม โอเคครับ โห Spinosaurus ปรบมือเลย เฮ้ย เอาจริงดิ เหลือตั้ง 79 เลย <laughs> เดี๋ยวสนาม เดี๋ยวผมมาเคลียร์แล้วกัน โอเค เก่งมากนะครับสำหรับ Spinosaurus โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์สนามแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาต่อแมตช์3กัน อ้อ สรุปนะครับ ตอนนี้คะแนน Spinosaurus เป็น 2 นะครับ เท่ากับว่า T-Rex ต้องเสมอเท่านั้นแล้วนะฮะ โอเค let's go ผมเล็งเห็นถึงปัญหาอันใหญ่หลวงของเรานะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะย้ายมาตรงนี้แทนละกันนะครับ โอเค ตรงลานโล่งเลย ง่ายๆดีนะครับ ซึ่งตานี้เนี่ยผมก็จะให้เจ้า T-Rex นะครับ สัก 5 ตัวแล้วกัน โอเค 5 ตัวเนาะ กับ Spinosaurus แค่ 2 ครับ โอเค เริ่ม ตอนนี้ T-Rex ลุมละ หันไปหันมาอยู่ <laughs> โอเค ไปแล้วครับ ไปแล้ว1ฮะ สำหรับ T-Rex โอเค T-Rex เริ่มตอด <laughs> Spinosaurus ตัวนี้เหลือ 19 ครับ ตัวนี้เหลือเท่าไหร่ 86 เท่าเดิม จะมีหวังไหม จะมีหวังไหม มีหวังไหม เอ้า เดี๋ยวนะ อย่าบอกว่าที่เห็น 16 19 นั่นคือ T-Rex อะ อ้าว ป่วยไปแล้วนะฮะ อ่ะ นั้น โอเค เริ่ม ผมลืมคิดไปว่ามันฮิวได้ โอเค โอ้ <laughs> สู่สุคตินะ <laughs> สู่สุคติ สู่สุคตินะลูกนะ โอ้ my god นะครับ 86 แล้วก็ 86 ทำไมมันแข็งแกร่งขนาดนี้อะ Spinosaurus เฮ้ย มันตึงขนาดนั้นเลยเฮ้ย และในตานี้นะครับ เราก็จะให้ 2 ตัวเดิมเนี่ยแหละฮะ มาสู้กับ T-Rex สัก 6 ตัวแล้วกัน 3 4 แล้วก็ 5 5 6 ตัวเล็กไม่นับครับ โอเค ตอนนี้ตีกันแล้ว มีตัวหนึ่งป่วย โอเค ปล่อยตัวป่วยลงไปก่อน จะบอกตัวเล็กสู้ด้วย อ่ะ เป็น8 <laughs> เป็น6บวกกับอีก2เล็กๆแล้วกัน <laughs> โอเค โอ้โห แข็งแกร่งมาก เหลือ73 ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ 3 69 3 86 หุ้ย ทำไมมันรีเลือดไวมากเลย สไปโนซอรัส โอเค เหลือ2ตัวนี้ ผมจะขออนุญาตโกงให้พวกเขาด้วยการทำให้เขาฟื้นขึ้นมา แล้วเรามาดูกันว่าจะช่วยอะไรได้บ้างไหม โอเค ตอนนี้ สไปโนซอรัส จะใส่ไหม ใส่ไหม ใส่ไหม เอาเปล่า เอาเปล่า เหมือน สไปโนซอรัส จะไม่เอาครับ ต้อง นี่ โอเค โอเค ตัวนี้วิ่งเข้ามาแล้ว โอเคครับ ตัวนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย 69 ครับ ตัวนี้ 56 ตัวนี้ 73 ผมเห็น เดี๋ยว ผมเห็นเลข 73 บ่อยมากเลย โอเคครับ เรียบร้อยฮะ T-Rex โห แพ้ราบคาบเลย เฮ้ย สไปโนซอรัส แกเป็นแชมป์อีกแล้ว <laughs> ซึ่งถ้าว่ากันตามสรีระนะฮะ ที่ผมคิดนะ จริงๆนะ ผมว่าเจ้า T-Rex มันน่าจะเป็นผู้ชนะมากกว่า อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ เท่าที่ดูจากสรีระ แล้วก็สไปโนซอรัสเนี่ยตามธรรมชาติแล้วรู้สึกว่าเขาจะเป็นพวกที่กินปลามากกว่านะฮะ ก็แล้วแต่มุมมองนะฮะ ผมก็คิดไว้ประมาณนี้แหละ แต่สำหรับแมตช์ในวันนี้นะครับ เจ้าสไปโนซอรัสของเราก็ได้กลายเป็นแชมป์ไปนั่นเองนะครับ ชนะ T-Rex ไปแบบราบคาบเลยนะครับ คะแนน 4-0 เลยนั่นเอง สุดยอดนะครับ สุดยอดแชมป์นะครับ แชมป์แบบ double แชมป์แบบเบิ่มๆเลยนะฮะ แสดงความยินดีให้กับสไปโนซอรัสด้วยละกันนะครับ ที่ชนะมาหลายรอบแล้วเนาะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งให้กันนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย อันนี้ผมแถมให้แล้วกันอ่ะ เป็น T-Rex นะครับ จาก mod Jurassic Craft นะฮะ hitbox หายากเหลือเกินไอ้ T-Rex เนี่ย โอเค ตีกันแล้ว <laughs> ไปกัดตูด โอ้โห ก็แพ้ราบคาบเช่นกันนะฮะ เหลือแต่ซากเลย <laughs> นะครับ โอเค ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็เจ้า ไทแรนโนซอรัส จาก mod Jurassic Craft น่าจะมีเลือด random นะฮะ แต่ตัวเมื่อกี้น่าจะ 80 นะฮะ ไม่ก็ 65 ประมาณนี้